ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ สอยข้างบนก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับ ลูกน้องผมกรีดได้แบบโคตรขี้เหร่เลย ก็คือสุดเยียวยาแล้วนะครับต้นเนี้ย แล้วก็ปล่อยละเขาก็ไม่กรีดแล้วต้นเนี้ย ปล่อยทิ้งไว้ ผมก็มาฉีดสูตรสองได้ ประมาณสองครั้งนะฮะ แล้วเขาเขากรีดสภาพอย่างเงี้ยแล้วจะมาให้มันมีน้ำยางได้ยังไง ทั้งยาเร่งทั้งกรีดโคตรสวยโคตรขี้เหร่เลยนะไม่ใช่สวย หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าฉีดสูตรสองไปมันก็จะแตกเนี่ยเห็นไหมรอยแตก รอยแตกสร้างเปลือกใหม่แล้วดันเปลือกเก่าออกมานะครับ ถ้าดันเปลือกเก่าออกมาแล้วเปลือกใหม่นะ เป็นสีแดงนะฮะ ข้างในเป็นสีแดงนี่คือ ใช้ได้เลยนะเนี่ยแดงเลยนะ อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ครับ อย่างเงี้ย กรีดเข้าไปเนี่ย ไม่เหลือฮะ น้ำยาง เต็ม ลองดูนะ มีทุกต้นนะฮะ โอ้ย ผมกรีดไม่เป็นนะฮะ <laughs> เสียดายสงสารมันดูดิ กรีดไม่เป็นมันก็จะแบบนี้แหละฮะเอาไม่เป็นไร หน้าตายแล้วก็ อันนี้ไป มีดผมก็รับไม่เป็นกรีดไม่เป็นก็ มีดเล่มนี้ก็สาธิตมาหลายต้นแล้วนะฮะ <laughs> ในสภาพนี้ <laughs> ไหลมาแล้วครับ เนี่ยฮะ สภาพยางหน้าตายนะฮะ ถ้าเปลือกแตกนี่มีทุกทุกจุดนะฮะเมื่อกี้ยิกข้างล่าง ผมมายิกข้างบนอีก อืม เห็นไหม ก็จะพยายามรักษา ตัวเองฮะ ออกมา ตัวนี้มีแต่ว่าช้าหน่อยนะฮะต้นนี้ แต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันตามอาการนะฮะ แต่ต้นเนี้ย มันเริ่มมาแล้วก็ช้าหน่อย ข้างล่างมาเยอะหน่อย เนี่ยข้างล่างก็มาเยอะหน่อย แต่ละต้นก็สองถึงสี่เดือนนะครับ ฉีดกันไป แต่มันจะค่อยๆมานะฮะ ถ้าเจาะเข้าไปข้างในก็จะ ออกพุ่งออกมาอีกนะครับตรงเนี้ย แต่ละจุด นะฮะต้นเนี้ย ใช้เวลานะครับบางเดือนก็เอ้ยบางต้นก็หนึ่งเดือนบางต้นก็สองเดือน บางต้นก็สามเดือนสี่เดือนนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งถึงสี่เดือนแล้วกันนะครับถ้าอาการหนัก ก็จะกลับมาประมาณนี้ เนี่ยสภาพเขาไม่กรีดแล้วนะ เขาสอยหาแล้วมันไม่มีน้ำก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ